สวัสดีแฟนรายการเส้นทางบันเทิงนะครับวันนี้อยู่กับผมไมค์ ภัทรเดชนะครับหลายๆคนครับถามมาว่าวันหยุดอยู่บ้านเนี่ยไมค์ทำอะไรบ้างสิ่งที่ไมค์ทำทุกวันที่อยู่บ้านนะครับนั่นก็คือการ ออกกำลังกายครับ ไปออกกำลังกายกับไมค์เลยครับ ซูเปอร์แมน การออกกำลังกายของไมค์นะครับก็จะประกอบไปด้วยการเล่นกล้ามนะครับคือการเพาะกล้ามเนื้อในแต่ละส่วนไมค์จะแบ่งเป็น3วันนะครับวันแรกก็คือเล่นหน้าอกแล้วก็หลังแขนวันที่2เล่นหลังแล้วก็หน้าแขนส่วนวันสุดท้ายเนี่ยเล่นหัวไหล่แล้วก็ขานะครับแล้วก็ทุกๆวันก็จะ cardio ไปด้วย แต่วันนี้ครับไมค์จะพาทุกคนมาเล่นทุกเครื่องเลย
If you're feeling like you need a little bit of company, you met me at the perfect time. You want me, I want you,
ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้
The Milky Way is separating, yeah, yeah, yeah. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I got you, moonlight, you're my starlight.
เดี๋ยวเรามีตัวละครมาเพิ่มนะฮะ พอลลี่ NK ฮะณัฐกรสงวนความดี
I believe the truth from me, I feel it in our energy, I see it written in the stars.
นอกจากเล่นฟิตเนสแล้วนะครับก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ไมค์ชอบมากๆเลยตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยไม่ได้เล่นเลยนะครับปีกว่าแล้วและสิ่งนั้นก็คือ
เกม เกม
จะบ้าเหรอบาสเกตบอลครับนี่และนี่ก็คือแป้นบาสใหม่ของผมครับแต่ปัญหาเนี่ยก่อนจะเล่นทุกครั้งเราก็ต้องเก็บลงรถก่อนนะฮะ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาครับเพราะเราอยากเล่นมากนะครับเก็บเลยครับ
I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. You can fly away with me tonight. You can fly away with me tonight. Baby, let me take you for
เล่นชูลูกโทษวิดพื้นกันดีกว่า นี่ ตัวอย่างมาเอาจริง <laughs> ลูกนี้ไงมาไง5 ที 10 ที สุขภาพที่แข็งแรง ก็อีกหนึ่ง สอง 5 ที่มากครับไปกระโดดขา และนี่นะครับก็คือสิ่งที่ไมค์ทำทุกวันที่ว่างนะครับก็คือการออกกำลังกายทุกคนสามารถทำตามได้นะครับอยู่ที่บ้านไม่จำเป็นต้องมีเครื่องออกกำลังกายหรือว่ามีสนามบาสก็แค่เปิด YouTube แล้วเล่นตามก็จะมีเทรนเนอร์หลายคนเช่นเทรนเนอร์ฟอสจันอะไรแบบเนี้ยนะครับก็สามารถทำตามกันได้การออกกำลังกายได้อะไรบ้าง
ได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ แล้วก็ได้
แข็งแรงได้อีก
มีกล้ามเนื้อ
เป็นไงกล้ามเนื้อขึ้นยัง โหกล้ามใหญ่มากก็ออกกำลังกายได้นะครับทุกเพศทุกวัย ใช่สู้ๆนะครับ ออกกำลังกายเสร็จแล้วพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาสนุกกันต่อครับ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมอง อยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่า มันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อยาก